สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจิตวิญญาณเกมเมอร์น้ำท่วมก็ไม่หวั่นขอนั่งเล่นเกมต่อหลังเจอไต้ฝุ่นถล่มหนักวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาเมโทรได้เปิดเผยภาพคลิปวิดีโอจากร้านอินเทอร์เน็ตแห่งหนึ่งในเมืองเคนตาจังหวัดไรซานประเทศฟิลิปปินส์ที่ถึงแม้ว่าน้ำจะท่วมสูงจนถึงเข่าและท่วมเก้าอี้ที่พวกเขานั่งแล้วก็ตามแต่พวกเขาก็ยังคงใจนิ่งนั่งอยู่ที่เดิมและเล่นเกมต่อไปและต่อให้มีความเสี่ยงที่จะถูกไฟฟ้าช็อตแต่เกมเมอร์เหล่านี้ก็ปฏิเสธที่จะลุกออกจากเก้าอี้และเล่นเกมต่อไปทั้งๆที่พวกเขาจะต้องอยู่ในน้ำก็ตามโดยภาพดังกล่าวถูกบันทึกไว้โดยไอโซแซมสันเจ้าของร้านอินเทอร์เน็ตแห่งนั้นซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในค่ำวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยเจ้าของร้านได้พยายามที่จะเคลื่อนย้ายและพาเด็กๆเหล่านี้ออกจากนอกพื้นที่ในขณะที่พายุไต้ฝุ่นกำลังพัดถล่มในพื้นที่เนื่องจากกังวลว่าพวกเขาอาจจะถูกน้ำพัดพาไปหรือถูกไฟฟ้าช็อตได้แซมสันกล่าวว่าไม่รู้ว่าน้ำจะท่วมในวันนั้นเมื่อน้ำมาผมก็รีบจัดการและบอกเด็กๆว่าผมต้องย้ายอุปกรณ์ไปยังที่สูงซึ่งหลังจากคลิปนั้นเด็กๆก็หยุดเล่นเกมและแยกย้ายกันกลับบ้านซึ่งในวันนั้นไม่มีใครได้รับบาดเจ็บใดๆซึ่งอย่างไรก็ตามโชคดีที่ว่าสายไฟทั้งหมดภายในร้านอยู่เหนือระดับน้ำและเต้าเสียบปลั๊กก็อยู่เหนือขึ้นไปบนศีรษะซึ่งเป็นลักษณะที่พบเห็นได้ทั่วไปภายในพื้นที่ที่มีแนวโน้มว่าจะเกิดน้ำท่วมภายในประเทศฟิลิปปินส์ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ไม่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกไฟช็อตหลังจากที่น้ำท่วมทั้งนี้ไต้ฝุ่นอินฟาหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าฟาเบียน ก่อให้เกิดความหายนะในหลายพื้นที่ของประเทศฟิลิปปินส์บ้านเรือนถูกน้ำท่วมอย่างหนักผู้คนหลายพันคนต้องอพยพออกจากพื้นที่และพื้นที่เกษตรกรรมและพืชผลของชาวบ้านได้รับความเสียหายอย่างหนักขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ